เออ
ค่ะ
ต่อเรื่องที่ โฆษณา Apple ใช่ไหมอยากฟังเป็นยังไงครับมันมีอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยยังไงครับ
ก็จริงๆเมื่อวานเราเล่นเป็นเอาภาพมาเปิดทั้งหมดด้วยก็ไล่ไปถึง
ครับ
พนักงาน Apple เนาะที่ตอนนี้กำลังฮือฮาเพราะว่า เดี๋ยวรบกวนทางทีมงานช่วยเอาภาพเปิดก่อนนะคะเอาภาพนิ่งก่อนก็ได้นะคะภาพนิ่งเนี่ยเป็นครูสอนภาษาท่านหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
เป็นคนต่างชาติแหละนะคะเป็นคนตะวันตกเลยแล้วก็มารีวิวเรื่องนี้นะคะ ก็คืออาจารย์เดวิดเขาก็โด่งดังนะคุณธนัทใส่หมวกคล้ายๆหมวก
อืม
ฝรั่งเศสอะเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ผมเพิ่ง ติดต่อได้รับการติดต่อจาก CNN ประเด็นเรื่อง Apple ที่มาเหยียดประเทศไทยแล้วเขาเนี่ยก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่พูดภาษาไทยชัดด้วยแล้วก็เข้าใจภาษาอังกฤษเข้าใจความระหว่างบรรทัดของคลิปนะคะที่ Apple เนี่ยเขาได้เสนอมานะคะก็เมื่อวานเราเล่าค่อนข้างละเอียดเลยแต่ละช็อตแต่ละช็อตที่เป็นพนักงาน3คนเนาะมาเมืองไทยเพื่อเจ้านายให้มาหาโรงงานที่ประเทศไทยไอ้ข้อดีก็คือเขาเนี่ย โฆษณาฟีเจอร์ใหม่เขาแทบจะครบเลยคุณธนัทไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่างๆการหา
ครับ
location 3D Printing อะไรทั้งหลายเนี่ยคือเก่งมากนะก็ยอมรับนะคะว่าแหมเล่าเรื่องได้ดีแต่ว่าคนต่างประเทศเองที่อ่านข้อความระหว่างบรรทัดบอกว่าโอ้โหมันเหยียดคนไทยมากๆนะคะมีทั้งภาษา
อืม <coughs>
มีทั้งเอาเรื่องที่เป็นดูเหมือนเป็นสกปรกของเมืองไทยนะคะแล้วก็ดิฉันอยากจะให้ไปดูอีกอันหนึ่งนะคะมันสะท้อนเหมือนกันว่ามันก็ไม่ใช่เฉพาะ Apple นะไปดูหนังเกาหลีนะคะแนวนักฆ่าเพิ่งมาถ่ายทำที่ประเทศไทยนะคะอันนี้เดี๋ยวข้างในจะเปิดให้คุณผู้ฟังติดตามคือชื่อไทยเนี่ยมันชื่อแหมโหดมากเลยนะให้มันจบที่นรกคุณธนัท
โอ้
ก็ปรากฏว่า
โห
มันเป็นเรื่องของมือปืนเกษียณนะคะแล้วก็มาที่ประเทศไทยแล้วก็มีเรื่องการลักพาตัวเด็กแต่เรื่องนี้ดิฉันให้บรรดาลูกศิษย์ดูด้วยนะคุณธนัทอันนี้เดี๋ยวเปิดแต่ภาพก็ได้นะคะ
ครับ
เสียงอาจจะสั้นๆไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนดูดไปนะ ประเด็นก็คือว่าที่คุณผู้ฟังเห็นภาพเนี่ยสีอะค่ะที่มันออกมาคุณธนัทมันจะเหลืองๆเมื่อวานเนี่ยดิฉันลองถามนักศึกษาดูนักศึกษาที่เรียนสายนี้เลยนะคะนิเทศศาสตร์เนี่ยก็อยากรู้ว่าเอ๊ะหรือเราเนี่ย
อืม
คิดมากไปหรือเปล่านักศึกษาเนี่ยพูดตรงกันนะคุณธนัทบอกว่าเนี่ยทำไมต้อง grading สีขนาดนี้มันเป็นคือ grading นี่คือการปรับสีภาพหน้าจอซึ่งประเทศไทยเนี่ยปกติแล้วเราเนี่ยเวลาเกรดเนี่ยเราต้องไปเกรดเมืองนอกคุณธนัทบริษัทที่ทำเกรดสีเก่งๆเนี่ยอยู่เมืองไทยก็มีแต่ว่ามีน้อย
ครับ
เวียดนามเนี่ยมีบริษัทเกรดสีนักศึกษาไปเรียนเยอะมากนะคะประเด็นคือคำถามคือก็ถามว่าเฮ้ย มันเกรดสีเนี่ยอาจารย์รู้ไหมเวลานักเรียนที่เรียนฟิล์มนะคุณธนัทบอกเวลาที่จะทำหนังเกี่ยวกับเม็กซิโกเนี่ยเขาจะเกรดสีนี้เวลาหนังที่เกี่ยวกับประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยเขาก็จะเกรดสีนี้เพราะว่าเด็กๆเขาจะดูหนังเยอะนะคะหนังใน Netflix อะไรก็ตามเวลาเป็นพวกผู้ร้ายเมืองที่ดูแบบแย่ๆเนี่ยก็จะเกรดสีออกมาส้มๆเหลืองๆดูเก่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปที่คุณผู้ฟังเห็นเนี่ยอันนี้เป็นหนังแนวเกาหลีก็คล้ายๆ
ครับ อืม
Apple เลยการเกรดสีนะคะมีการลักพาตัวเด็กมีการยิงกันอะไรต่างๆอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นก็เป็น
อืม
เสรีของหนังอะเนาะแต่ของ Apple เนี่ยที่ตัวของอาจารย์เดวิดเนี่ยโกรธมากๆเลยบอกว่ามันไล่เหยียดหมดเลยนะตั้งแต่เรื่องมุมมองที่ต่อผู้หญิงไทยก็ดีนะคะแล้วก็มีการใช้ภาษาที่ล้อเลียนคนไทยก็ดีแล้วก็มันเขาก็มาเปรียบเทียบกับโฆษณาญี่ปุ่นนะเดี๋ยวคุณผู้ฟังดูโฆษณาของญี่ปุ่นบ้างโฆษณาของญี่ปุ่นคอนเซ็ปต์คล้ายๆ
อืม ครับ
Apple เลยนะคุณธนัทคือเป็นของ Google Pixel 7 เขามาโฆษณาแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือแน่นอนละมันอาจจะดูเหมือนน่าเบื่อกว่าของApple
อืม
แต่ว่ามุมที่เขาเอามาเนี่ยเรือ ล่องเรือขี่รถนั่งรถตุ๊กๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่านี่ก็คือการสะท้อนเวลาที่คุณเล่าประเทศอื่นเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปหยิบเฉพาะเรื่องแย่ๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
บรรดาคนวิจารณ์นะบอกว่าเนี่ยคุณธนัทเชื่อไหม Apple เนี่ยเขาไปถ่ายทำที่สหรัฐอเมริกาที่ชิคาโกที่อะไรต่างๆฝรั่งยังบอกเลยบอกว่าเฮ้ยมีมุมสวยๆอย่างนี้ในประเทศตัวเองด้วยเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เดวิดเลยบอกว่าเนี่ยแหละค่ะมันขึ้นอยู่กับอคติในการเลือก
อืม
location ทำไมเวลาเลือกในประเทศตัวเองเนี่ยโอ้โหย้อมสีสหรัฐอเมริกาดูแบบสวยละมุนทันสมัยและเมืองที่แสนสกปรกหลายๆเมืองของสหรัฐอเมริกาที่
อืม อืม
Apple ไปถ่ายเนี่ยทำไมคุณเลือกได้ล่ะว่าเนี่ยเป็นมุมที่ดีแต่ทำไมพอมาเมืองไทยคุณล้อรถแท็กซี่ที่เก่าที่สุดในโลกที่เขาก็ไม่เคยเห็นคนไทยเดียนว่าไม่เคยเห็นแท็กซี่รุ่นนี้แล้วว่าคุณธนัท
เออ ครับครับ
คือเลือกสิ่งที่แบบแย่ที่สุดเท่าที่คุณจะเอามานำเสนอได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูต่อว่าอาจารย์เดวิดให้สัมภาษณ์ CNN ว่าอย่างไรในเรื่องนี้ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะยังคงเรียบเรียงอยู่นะคะคุณธนัทค่ะ
ครับ